ก็ วันนี้เป็นเรื่องของความจำนะคะ มีปัญหาหลายๆบ้านเลยบอกว่า ลูกอ่ะเป็นยังไงไม่รู้จำขี้ลืมอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะได้หน้าลืมหลังบอก3อย่างได้สัก1อย่างอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรอีกโอ้มี เวลาจดการบ้านคุณครูก็บอกว่า จดไม่ครบหรือว่าส่งงานไม่ครบหรือว่าเวลาคุณครูสั่งงานในห้องเรียนเนี่ยก็ เหมือนกับจำได้ไม่หมดทั้งหมดอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความจำนะคะ ถ้าเป็นภาษาศัพท์เทคนิคนิดนึงทางสมองเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของเขาเรียกความจำถ้านอกจากความจำธรรมดาแล้วเขาก็ยังที่สำคัญที่เด็กเอาไปใช้ในการเรียนหรือว่าใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพก็คือเรื่องของความจำใช้งานนะคะ วันนี้ก็เลยมีเทคนิค4เทคนิคนะคะมาฝากมา แชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เอาไปใช้ไปปรับใช้นะคะสำหรับท่านที่ลูกมีปัญหาลักษณะว่าจำไม่ค่อยดีขี้หลงขี้ลืมก็ไปใช้ได้หรือว่าไอ้ลูกไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่าอยากจะฝึกให้เก่งขึ้นก็ทำได้เหมือนกันนะคะใช้เทคนิคเหล่านี้ ไปกับลูกได้ค่ะ กำลังพยายามเชื่อมต่ออีกครั้งสัญญาณดีไหมคะ มาแล้วเนาะมาแล้วเนาะ เมื่อกี้มันสะดุดไปนะคะก็ เริ่มเข้าเนื้อหากันเลยนะคะข้อที่1นะคะ ก็ เราเนี่ยให้ลูกทำตามคำสั่งเรา เริ่มจากถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะข้อนี้บอกเลยว่าเริ่มได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะคะ1ปี2ปีที่ฟังเรารู้เรื่องนะคะพัฒนาการทางภาษาเริ่มมาแล้วเราบอกให้เขาทำตามคำสั่งได้เลยนะคะช่วยหยิบแก้วน้ำให้แม่หน่อย เอาแก้วไปเก็บให้หน่อย เอาทิชชู่ให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเล็กๆก็เริ่มจาก1คำสั่ง1เขาเรียกว่า1 step ก่อน1ขั้นตอนก่อนนะคะคำสั่ง1ขั้นตอนก็คือให้ทำ1อย่างนะคะแล้วพอเขาเริ่มทำได้คล่องเข้าใจคำสั่งคล่องนะคะก็เพิ่มเป็น2 step 2ขั้นตอนนะคะหยิบแก้วน้ำไปวางที่อ่างล้างจานแล้วหยิบจานใบใหม่มาให้แม่ตรงนี้นะ แบบนี้นะคะค่อยๆเพิ่มขั้นตอนไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะพอเด็กเริ่มพูดได้เริ่มฟังคำสั่งเข้าใจภาษามาดีแล้วเราก็ให้เขาทวนด้วยนะคะ บอกว่าหยิบแก้วน้ำไปวางไว้ที่อ่างล้างจานแล้วหยิบจานที่ชั้นสีฟ้ามาให้คุณแม่เมื่อกี้ลองทวนสิคะว่าคุณแม่บอกว่าอะไรแบบนี้นะคะเป็นการฝึกสมองฝึกความจำของเขาไปในตัวนะคะ ข้อที่1ก็คือให้ลูกทำงานตามคำสั่งนะคะอันนี้ง่ายๆเลยแล้วก็เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ได้ เรียกว่ามีอะไรได้พูดกันพูดคุยกันกับลูกด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราคุยกันแล้วว่าเราบอกให้เขาทำอะไรเนี่ยมันก็คือจะต้องมีเขาเรียกว่ามีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอันนี้ก็จะช่วยพัฒนาสมองด้านอื่นๆของเขาไปด้วยได้นะคะ ผ่านไป1ข้อแล้วนะคะข้อที่2อะไรเอ่ยข้อที่2ก็เล่นเกมค่ะพาเล่นเกม เล่นเกมความจำคุณหมอจะชอบพูดอย่างเงี้ยเนาะเล่นเกมความจำก็ง่ายๆเลยนะคะไม่มีอะไรมากและนั่งคุยกันอาจจะเป็นก่อนนอนมาเล่นเกมกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เกมความจำเนี่ยใช้ได้หลายรูปแบบนะคะถ้าเป็นเด็กเล็กๆที่เริ่มรู้จัก ตัวเลขแล้วหรือว่าเริ่มรู้จัก คำแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นคือใช้ได้หมดเลยเป็นตัวเลขพยัญชนะหรือว่าคำศัพท์อะไรเงี้ยเนาะก็ ถ้าเป็นเกมตัวเลขนะคะก็จะเป็นลักษณะที่ว่าพูดตามแม่นะแล้วแม่ก็บอกไปว่ามีตัวเลขอะไรบ้างก็เริ่มจาก2ตัวก่อนแล้วก็กลายเป็น3ตัวแล้วก็กลายเป็น4ตัวแล้วก็กลายเป็น5ตัวพูดตามนะ เช่น3 7 8 9 0พูดตามสิคะเมื่อกี้คุณหมอพูดว่าอะไรบ้างจำกันได้ไหมคะไหนมาลองฝึกความจำคุณพ่อคุณแม่กันดูซิความจำดีหรือเปล่าเมื่อกี้คุณหมอพูดว่าอะไรคะ เนี่ยนะคะก็เป็นเกมแบบเนี้ยให้เขาพูดทวนนะคะ พอเขาพูดทวน ถ้าถูกเขาก็สนุกใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่ถูกอ้าวก็ไม่เป็นไรก็ มาลองใหม่มันมีอะไรบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นแรกๆนะคะเราก็คือเกมเราต้องการให้เขาสนุกให้เขาเรียนรู้แล้วก็อยากอยู่กับเราเนาะ ก็อาจจะเริ่มเอาง่ายๆก่อนนะคะแล้วก็ไล่ไปทีละ นับจากข้างหน้าไปข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยถ้า advance ขึ้นมาหน่อยนะคะก็อาจจะเป็นให้เขาพูดทวนนะคะ3 7 6อย่างเงี้ย ก็ต้องเป็น6 7 3แบกกลับมานะคะพูด ย้อนกลับมาจากข้างหลังมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะต้องเพิ่มสมาธิเพิ่มความจดจำความตั้งใจนะคะแล้วก็มันก็สนุกด้วยเพราะว่าเล่นเป็นกับมันเป็นเล่นเกมกันไปนะคะถ้าเป็น คำนะคะเมื่อกี้เป็นตัวเลขเนาะถ้าเป็นคำก็อาจจะแบบพูดเป็นคำไก่หมูก้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ขยายไปเป็น4คำ5คำแล้วให้เขาพูดตามแบบเนี้ยเนาะแล้วก็ มันก็มีเทคนิคได้หลากหลายนะคะพูดไปข้างหน้าพูดไปข้างหลังหรือว่าจับกลุ่มนะคะจับกลุ่ม พูดกอไก่ก่อน พูดกพยัญชนะที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ก่อนแล้วค่อยเป็น ขอไข่แล้วค่อยเป็นคอควายเราอาจจะพูด ไก่ ควายไข่กาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็พออย่างเงี้ยมันจะมีทั้งกอไก่ขอไข่คอควายใช่ไหมคะแต่ว่าพอความเพิ่มความซับซ้อนเนาะเด็กก็จะต้องแบบมีสมาธิเพิ่มขึ้นว่าเอากอไก่ก่อนใช่ไหมก็ต้องเป็นไก่กาไข่ควายอย่างเงี้ยมันก็จะสนุกขึ้นนะคะ แบบเนี้ยไม่ใช่ว่าเล่นกันไม่มีอะไรทำเนาะเล่นกันแล้วฝึกสมองลูกไปด้วยค่ะแล้วก็เนี่ยพอเราฝึกไปเรื่อยๆนะคะความจำใช้งานของลูกจะดีขึ้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะความจำใช้งานมันจะเป็น ตัวหนึ่งเป็นทักษะหนึ่งที่จะช่วยให้เด็กเนี่ยมีผลการเรียนที่ดีขึ้นมีความสามารถในการเรียนในห้องเรียนได้มากขึ้นเพราะว่าที่แน่ๆถ้าเขาจำได้ดีคุณครูสั่งอะไรแล้วเขาจำได้จำทุกคำสั่งจำทุกเรื่องที่คุณครูสอนได้ก็ทำให้เขา ทำงานได้ถูกต้องใช่ไหมคะหรือว่าเวลาที่ ทำข้อสอบหรือว่าทำอะไรเขาก็จะตอบได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ ผ่านไป2ข้อแล้วนะคะเป็นยังไงบ้าง จำได้ไหมคะเมื่อกี้คุณหมอพูดอะไรบ้าง <laughs> ข้อที่3นะคะอ่านหนังสือให้ลูกฟังค่ะไม่ใช่อ่านให้ฟังเฉยๆนะคะอ่านให้ฟังแล้วให้ลูก จับประเด็นแล้วเล่าให้แม่ฟัง <laughs> ถ้าเป็นเด็กเล็กๆก็จะเป็นเรื่องของนิทานใช่ไหมคะอ่านนิทานอีสปเรื่องสั้นๆก่อนเพราะว่านิทานอีสปมันจะสั้นดีนะคะแล้วก็เราสามารถอ่านให้เขาฟังได้หลายเรื่องช่วงแรกๆถ้าเป็นเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบยังพูดไม่เก่งพัฒนาการทางภาษายังไม่ดีอันนี้แล้วแต่บ้านนะคะบางที2ขวบเนี่ยพูดจ้อเลย ก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าเราหลักการก็คืออ่านให้เขาฟังแล้วก็ถามเขาว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะคะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไรก่อนนะคะอาจจะบอกพูดถึงราชสีห์กับหนู มันมีเรื่องของสิงโตกับหนูนะคุณแม่แล้วเขาทำอะไรกันล่ะเราก็ค่อยๆไล่ถามเขาไปนะคะแต่พอเขาโตหน่อยเนี่ยก็ถามเขาเลยว่า มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรไหนลองเล่าอันเมื่อกี้ให้คุณแม่ฟังคร่าวๆสรุปสิลูกคุณแม่อ่านแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจก็หลอกๆเข้าไปนะคะแล้วพอเขาอาจจะประเด็นคืนมาเนี่ยมันก็คืออาจจะไม่ได้ 100% แต่ว่ามันก็จะฝึกให้เขาเนี่ยหนึ่งจดจ่อตอนที่เราอ่านให้เขาฟังแล้วก็เขาก็จะฝึกนะคะว่าอ๋อเดี๋ยวแม่จะต้องถามเราจะต้องดูนะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็จะฝึกใช้ความคิดแล้วก็ใช้ความจำตรงนี้ไปด้วยนะคะอันนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะเพราะว่าหนึ่งสนุกสนานด้วยเนาะคือลูกได้เรียนรู้ทั้งภาษาได้มีปฏิสัมพันธ์กันกับเรามีความผูกพันกันกับเราใช่ไหมคะ ยังไม่พอยังทำให้ลูกฉลาดขึ้นด้วย ง่ายๆนะคะเทคนิคง่ายๆเหล่านี้คุณหมอแนะนำเลยเอาไปทำวันละอย่าง2อย่าง3อย่าง ลูกฉลาดขึ้นแน่ๆนะคะความจำดีขึ้นแน่ๆอย่างที่บอกเนาะจำดีก็มันก็จะเชื่อมโยงไปถึงเวลาที่เขาไปเรียนหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้เอามาอีกเทคนิคนึงนะคะเทคนิคที่4วันนี้มีแค่4เทคนิคเนาะเอาง่ายๆไปทำกันนะคะเทคนิคที่4ก็คือให้เขาเป็นเลขาของคุณแม่ค่ะเป็นเลขาของคุณแม่หรือเป็นเลขาของคุณพ่อก็ได้สมมติว่าเราจะไปโลตัสไปซื้อของกันใช่ไหมคะไปโลตัสไปเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมอบหมายเลขานะคะเลขาคะวันนี้นะช่วยคุณแม่จำ3อย่างเริ่มจาก1อย่าง2อย่าง3อย่างแล้วแต่เด็กนะคะถ้าแรกๆก็อาจจะจำ1อย่างถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็จำ2อย่างถ้า โตมากๆกว่านั้นก็ 3-4 อย่างว่าไปนะคะเช่น แล้วก็จริงๆเราอาจจะไปซื้อหลายอย่างแต่ว่าเราลองให้เขาจำแบบอย่าง2อย่างโดยเราลองเอาอย่างที่มันไม่ใช่เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะเช่นวันนี้แม่จะซื้อทิชชู่ น้ำปลา แล้วก็ ถุงขยะแบบนี้นะคะช่วยคุณแม่จำหน่อยนะลูก แล้วพอไปถึงน่ะ อย่าลืมบอกคุณแม่นะว่าเราจะต้องซื้ออะไรแบบเนี้ยนะคะโดยที่ไม่ต้องจดนะคะเราอาจจะจดว่าเราบอกเขาว่าอะไรถ้าเรากลัวลืมเนาะแต่ว่าเราก็คงไม่ลืมหรอกเพราะว่าให้ไม่กี่อย่างแล้วก็หนึ่งน่ะ ให้เขาจำให้เขาช่วยบอกเรานะคะพอไปถึงแล้วมีอะไรนะที่เราต้องซื้อวันนี้ พอเขาช่วยทำได้ดีก็ชื่นชมเขาเขาก็จะอยากทำอีกแล้วเขาก็จะอยากจำอีกนะคะนอกจากว่าจะทำให้เขาเนี่ยได้ฝึกความจำใช้งานแล้วก็ยังให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองด้วยเพราะว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยคุณแม่โอ้โหดูสิคุณแม่ชื่นชมอย่างเลยว่าเราความจำดีแล้วเขาก็จะอยากเป็นอย่างนั้นอีกนะคะอันเนี้ยเทคนิคง่ายๆเลยอย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะหมดแล้วค่ะวันนี้4เทคนิคง่ายๆสั้นๆฝึกความจำลูก ง่ายไหมล่ะคะ ไหนท่านไหนง่ายพิมพ์2มาให้คุณหมอทราบที สวัสดีค่ะคุณหวานหวาน คุณ มายา กีนะคะขอโทษนะคะถ้าคุณหมออ่านผิดคุณอโนชาคุณแตงโมค่ะ โอเคสวัสดีค่ะคุณพรทิพย์ค่ะ <laughs> ก็เทคนิคง่ายๆนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะมีปัญหาลูกจำไม่ดีควบคุมตัวเองไม่ได้ลูกดื้อลูกพูดไม่ฟังคุณหมอมี คอร์สสอนคุณพ่อคุณแม่แบบเข้มข้นโดยเฉพาะนะคะก็ใช้เทคนิคง่ายที่ปรับใช้ได้กับชีวิตประจำวันแล้วก็แก้ปัญหาได้หลายๆเรื่องนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้มีคำถามไหมเอ่ยเดี๋ยวรอคำถามสักครู่นะคะ2โอ้ขอบคุณค่ะคุณสุภาพรเข้าใจนะคะคุณหมอคิดว่าง่ายนะคะถ้าท่านไหนเข้ามาทีหลังลองฟังทวนดูนะคะมันง่ายมากจริงๆแล้วก็ขอบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เรียกว่ามโนพูดนะคะมีผลการวิจัยรองรับนะคะว่าการฝึกลูกแบบนี้ทำให้สมองดีแล้วก็สมองส่วนนี้ดีทำให้การเรียนดีขึ้นผลการเรียนดีขึ้นก็เพิ่มโอกาสต่างๆให้กับชีวิตแล้วก็เพิ่มความภาคภูมิใจให้กับเด็กๆเองนะคะ โอเคค่ะไม่มีคำถามแล้วนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรับฟังกันพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณแม่ท่านไหนอยากให้คุณหมอตอบคำถามเรื่องอะไรก็ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์หรือว่า inbox มาก็ได้นะคะสวัสดีค่ะ